กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติ กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในการแถลงผลการปฏิบัติวันนี้ลำดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญท่านรับชมคลิปวิดีโอผลการปฏิบัติครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเดินหน้าเชิงรุกในทุกมิติ ปราบปรามเครือข่ายยาเสพติดทั้งในและนอกประเทศ 1 ตุลาคม ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ดำเนินคดียาเสพติดทุกข้อหาทั่วประเทศกว่า 48,000 คดี ของกลางหลายรายการ ยึดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบกว่า 190 ล้านบาทรวมที่ผ่านมาตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดปฏิบัติการทลาย 4 เครือข่ายใหญ่ 1. จับกุมผู้ต้องหาสัญชาติไนจีเรีย พร้อมของกลางโคเคน 5.7 กิโลกรัม 2. ทลายเครือข่ายวัตถุออกฤทธิ์ข้ามชาติ รวบผู้ต้องหา 11 ราย พร้อมของกลางวัตถุออกฤทธิ์กว่า 180,000 เม็ด 3. ปราบเครือข่ายลักลอบจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ขยายผลดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องรวม 25 ราย 4. ทลายขบวนการพอต K จีนลักลอบผลิตขายยาครบวงจร รวบยกแก๊ง 4 ราย ของกลางนับหมื่น ห่วงตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม 2568 ถึงปัจจุบัน ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมคดียาเสพติดรายสำคัญมากถึง 22 คดี ยึดยาบ้ากว่า 37 ล้านเม็ด ไอซ์กว่า 1,000 กิโลกรัม ยึดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบกว่า 190 ล้านบาท สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราพร้อมบูรณาการทุกภาคส่วนขับเคลื่อนมาตรการปราบปรามยาเสพติดเชิงรุกในทุกมิติ เพื่อสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนต่อไป
รองเลขาธิการปปสนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานปฏิบัติการที่2รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในแห่งราชอาณาจักร ผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทหาร แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมในฐานะผู้อำนวยการ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของตร.นะครับก็ต้องเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบว่า ตามนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรี และท่านผบ.ตร.ท่านได้เร่งรัดและก็สั่งการโดยเด็ดขาดให้กับ สำนักงานชาตินะครับ ในการเร่งรัดปราบปรามจับกุมยาเสพติดนะครับในเคสที่มานำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย4เครือข่ายใหญ่ๆที่เราได้ชมภาพวีดิทัศน์ไปแล้วเมื่อสักครู่ นะครับแล้วก็ยังมีคดีน่าสนใจอีกนะครับหนึ่งคดี ซึ่งกำลังจับกุมและขยายผลอยู่อันนั้นเดี๋ยวก็คงจะนำเรียนพี่น้อง สื่อมวลชนในช่วงโอกาสต่อไป นะครับแล้วก็ ใน4คดีนี้ผมคร่าวๆก็ได้นะครับ ก็มีเครือข่ายทั้ง แก๊งไนจีเรียที่ท่านได้ชมไปแล้วนะครับ แล้วก็ มีการขนโคเคนวัตถุออกฤทธิ์นะครับ รวมตั้งแต่ที่เราแถลงข่าวกันครั้งที่แล้วนะตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาถ้าผมจำไม่น่าจะผิดนะครับเรามีคดีที่จับกุมมาต่อเนื่องทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 22 คดี นะผู้ต้องหาเนี่ย 46 คน เป็นยาบ้าของกลางเนี่ยประมาณ37 ล้านเม็ดนะครับแล้วก็ยาไอซ์ประมาณ 1,000 กิโล นะ และมีประมาณ100,000ยึดทรัพย์เนี่ย 1,000 ล้านนะครับ ที่จับกุมมาทั้งหมด ก็ต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบอย่างนี้ครับในคดียาเสพติดหรือการจับกุมยาเสพติด นะครับ โดยนโยบายจาก ทางรัฐบาลนะครับปปส.นะครับทหารปกครองตำรวจเราร่วมกัน ดำเนินการ ทุกกระบวนการทุกเครื่องไม้เครื่องมือที่เราสามารถดำเนินการได้ ตั้งแต่ สกัดกั้นตั้งแต่ ก่อนเข้าประเทศเมื่อเช้าก็ได้รับรายงานนะครับทางภาคเหนือก็มีการสกัดกั้น ทาง กาฬสินธุ์ก็สามารถตั้งด่านจับกุมได้ด่านที่กาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ ที่ ภาคยานะครับปปส.ก็จับกุมได้ จำหน่ายรายย่อยในพื้นที่ นะครับจำหน่ายรายย่อยในพื้นที่ ที่หนองขาม ก็ท่านเห็นว่า100 เมตร นะครับแต่ก็มีการต่อสู้ขัดขวางเจ้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวผมคงจะเดินทางไปเยี่ยมในส่วนหนึ่ง ก็ผู้ค้ายาเสพติดแม้จะเป็นรายย่อยก็เสียชีวิต2 ราย อันนี้ก็ว่ากันไปตาม กระบวนการวิธีการ นะครับซึ่งตำรวจเราก็ทำงานเต็มที่ นะครับประเด็นที่เราเรียนน้องสื่อมวลชนทราบต่อไปก็คือเรื่องของการยาเสพติดที่จะถามกันมามากนะครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมเรียนถามทางรอง เลขาธิการปปส.เราก็ตกผลึกร่วมกันทางอย.นะครับรู้สึกว่าต้นทุนของการเผาทำลายอยู่ที่22 ล้าน 22 ตัน นะประมาณ22 ตันต้นทุนประมาณ600,000 บาทนะก็จะรอเป็นงวดๆนะครับของกลางอย่างเงี้ยบางทีจะมีคอมเมนต์มาถามมีโทรมาถามว่าของกลางจับกุม หมายเป็นผู้ช่วยเขาเพื่อสำราญจับเป็นรองสำราญจับแล้วเอาไปไว้ไหนนะครับ 29ที่ผ่านมาเราก็ได้ทำลายไปหนึ่งรอบนะครับจะเก็บไว้ได้ไม่ได้นานก็ต้องมีวงรอบในการทำลายแต่ ในส่วนของต้นทุนในการทำลายก็ประมาณ 600,000 คืออย่างน้อยๆก็ต้อง22 ตันอันนี้เผื่อพี่น้องชุมชนตั้งคำถามอยู่ในใจ นะครับรวมไปถึงในชุมชน ยังมีการตั้งคำถามในส่วนหนึ่งว่าเจ้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่อันนี้ก็เรามีทั้งสายด่วน 1599 191 รับร้องเรียนต่างๆนะครับที่ตรวจสอบกำลังตรวจสอบอยู่ก็มีหมดนะครับก็ดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับในส่วนของผู้เสพ นะครับก็มีกระทรวงสาธารณสุขนะครับตำรวจเราก็ช่วยในการค้นหา นะครับก็คิดว่าเป็นในเรื่องของกระบวนการทั้งหมดนะครับแต่เคสใหญ่ที่ท่านพี่น้องสื่อมวลชนสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมรายละเอียดเนี่ยผมให้ทางท่านผู้บัญชาการกสท่านอธิบายให้ฟังนะครับแต่ผมจะพูดในองค์รวมที่ยังให้ความสนใจยังสอบถามกันอยู่นะครับในพวกนี้ตำรวจจะจับกุมยาเสพติดอยู่หรือไม่ผมก็เรียนผ่านทางพี่น้องสื่อมวลชนไปเลยว่า ไม่ว่าจะเกิด วิกฤตอะไรเราก็ต้องทำงานในหน้าที่ของเราส่วนหนึ่งนะครับ มีงานหลายด้านนะครับแต่ว่าผู้ค้าผู้เสพผู้ค้ารายใหญ่รายกลางรายย่อยก็ใช้โอกาสนี้ครับ ในการขนในพวกปีใหม่ท่านผู้การพศก็ต้องเข้าสกัดกั้นในส่วนละนะครับเทศกาลท่องเที่ยวก็จะมานะครับเขาก็คิดว่า ตำรวจอาจจะไป กำลังเจ้าที่อาจจะไปดูแลความปลอดภัยพี่น้องในการเดินทาง นะครับแต่ผมก็ นำเรียนทางท่านผู้การไปแล้วว่างานในหน้าที่หลักในการจับกุมยาเสพติดก็อย่าให้เขาใช้โอกาสในช่วงพวกนี้ไปหาโอกาสในการลำเลียงได้ นะครับก็พยายามให้ครบทุกวงจรนะครับ ถามว่า ลดน้อยถอยลงไหมนะครับพี่น้องประชาชนแหละจะตอบเราได้นะครับเราก็มีแต่เพียงแต่ทำงาน นะครับแล้วก็รับฟังเสียงสะท้อนจากชุมชนจากสายร้องเรียนอาจผมว่าลดลงนะครับ ในชุมชนการข้างยา ต้องบอกตอนนี้ก็ไม่รู้พี่น้องสื่อมวลชนเห็นตรงกับผมไหมว่าข้างยาตอนนี้ลดลงนะครับถ้าเราเห็นประเด็นตรงนี้ตรงกันเราน่าจะมาถูกทางแล้วก็ร่วมกันไปปราบก็ต้องปราบนะครับสกัดกั้นไม่สกัดกั้นก็ต้องสกัดกั้นให้เขาเข้ามานะครับเอาผู้ป่วยมาบำบัด ก็ต้องดำเนินการสุดท้าย ก็ต้องยึดทรัพย์คนนี้ได้เรื่องรอดไปได้และมีทรัพย์สินอยู่เราก็สามารถสืบสวนขยายผลได้ในภายหลัง นะครับถ้ามีเจ้าที่ไปเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการให้เด็ดขาดนะครับในกระบวนการเหล่านี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านผบ.ตร.สั่งการมาที่ผม แล้วผมก็ประสานงานทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะท่านจะเห็นได้ว่าในการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบแต่ละครั้งเนี่ยเรามากันทุกภาคส่วน นะครับร่วมรับฟังปัญหานะครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวท่านก็สอบถามมานะครับเบื้องต้นผมคงจะเรียนในรายละเอียดหลักๆเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากกระจายข่าวฝากไปถึงพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับถ้าท่านมี ข้อร้องเรียนนะครับยืนยันผมแทบจะดูทุกจังหวัดเลยในของสายด่วน191นะครับมีการจังหวัดไหน เอาเสียงเอาเทปมากองมาฟังว่าพี่น้องประชาชนร้องเรียนไหมมี1599ที่จะต้องรายงานมาว่ามีเสียงร้องเรียนเกี่ยวกับยาเสพติดไหมแล้วก็ติดตามการตั้งการเสพในชุมชนยังมีอยู่หรือไม่ก็บางครั้งก็ได้รับเสียงร้องเรียนจากสื่อมวลชนด้วยเราร่วมกันทำหน้าที่นะครับก็ฝากทุกท่านว่านำเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรายังรับแจ้งในสายด่วนเรายังรับแจ้งในสื่อออนไลน์ทุกส่วนเรายังรับฟังเสียงสะท้อน นะว่าจะต้องดำเนินการในส่วนไหนก็ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมกันครับนะครับในเบื้องต้นก็คงนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเท่านี้ถ้าจะถามในหลักการก็ถามผมได้เลยหรือจะฟังรายละเอียดจากผู้บัญชาการก็ผมมอบให้ผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดต่อครับ
ในส่วนของบอร์ดต่างๆที่จะมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายนะครับในเรื่องผลการปฏิบัติก็จะมี 4 เคสใหญ่บวกกับเรื่องของผลการจับกุมในภาพรวมนะครับตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาจนถึงปัจจุบันนะครับลำดับต่อไปก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผบ.ตร.และคณะเนี่ยไปที่บอร์ดเลยก็ได้ครับจะได้มีการอธิบายครับ
นะครับเรียนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับสำหรับผลการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในภาพรวมนะครับตั้งแต่ 1 ตุลาคมเป็นต้นมานะครับรวมระยะเวลาประมาณ 2 เดือน ผลการจับกุมนะครับในคดียาเสพติดในพันกว่ารายครับแล้วก็มีผู้ต้องหา 48,000 ครับสำหรับ กว่าเม็ดนะครับ ผลการยึดทรัพย์สินได้กว่า 999 ล้านบาทครับซึ่งใน ล้านบาทครับผม สำหรับตั้งแต่ การแถลงผลการปฏิบัตินะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมเป็นต้นมานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่วันที่ 22 นะครับตุลาคม 2568 เป็นต้นไปผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญได้ 22 คดีครับยึดยาบ้าได้ 37 ล้านเม็ดเศษครับแล้วก็ยึดทรัพย์สินนะครับไว้ตรวจสอบได้กว่า 8 ล้านกว่าบาทครับผม
เครือข่ายแก๊ง Romance Scam นะครับได้มีการหลอกลวงเหยื่อซึ่งเป็นหญิงชาวยุโรปวัยเกษียณแล้วก็พิการครับหลอกให้รักนะครับโดยหลอกอุบายว่าให้ไปเที่ยวประเทศไทยฟรีนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปแต่งงานที่ประเทศเบลเยียมในระหว่างที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ 5.7 กิโลกรัมครับส่วนผู้หญิงชาวฮังการีเราได้ประสานสถานทูตเพื่อเข้าดูแลและเตรียมส่งกลับประเทศต่อไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนท่านผู้การครับ สำหรับคดีวัตถุนี้นะครับ เป็นของปส1เช่นกันครับกอง2นะครับเริ่มต้นนะครับ ทางศุลกากรอเมริกานะครับได้จับกลุ่มได้ตรวจยึดพัสดุซึ่ง ที่ส่งยาให้กับธนาวุฒิรวมทั้งหมด4คนนะครับกลุ่มนี้เราจึงทำการสืบสวนและก็ขออนุมัติหมายจับและก็สามารถจับกลุ่มได้ทั้ง10คนนะครับรวมในเคสนี้แล้วประมาณ11คนนะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่ตรวจยึดไม่ว่าจะเป็น โรงแรมหรือบ้านนะครับรวมทั้งหมดประมาณ500ล้านบาทครับผม
เคสนี้นี่ cover หมดแล้วนะ
ครับ
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะเคสที่ส่วนใหญ่หลังๆเนี่ยทางผู้จัดการมีนโยบายคือเราจะขยายผลให้เสร็จสิ้นหมดก่อนถึงจะมาแถลงบางครั้งอาจจะดูช้าบ้างแต่อยากให้คนทำงานก็ได้ขยายผลให้จบก่อน ให้ถึงยึดทรัพย์ยึดทรัพย์มา500 ล้านเขาปกไปเสร็จแล้วก็ไปแถลงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ
นะคะจะเป็นเรื่องของการประสานงานกับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะในการสืบสวนกลุ่มบุคคลที่สั่งซื้อวัตถุออกฤทธิ์และ นำจำหน่ายนอกระบบค่ะซึ่งจากการสืบสวนทั้งหมดเนี่ยเราพบว่ามีพันตำรวจเอกหญิงแพทย์หญิงชัชวีธีระวงศ์ไพศาลนะคะเป็นผู้นำวัตถุออกฤทธิ์ทั้งหมดออกสู่ระบบจากการสืบสวนตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2567 จนถึงปัจจุบันนะคะเราสามารถจับกุมแพทย์ได้ทั้งหมด10 แพทย์10 รายนะคะแล้วก็มีเจ้าของคลินิกกายภาพรวมทั้งหมดที่เป็นผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้น 25 รายค่ะสามารถตรวจยึดวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทที่ยังไม่ได้จำหน่ายออกนอกสู่ระบบในตลาดนะคะทั้งสิ้นมากกว่า 200,000 เม็ดแล้วก็ตรวจยึดทรัพย์สินได้มากกว่า500 ล้านบาท
เคสที่ปิดจ็อบยัง
ปิดจ็อบแล้ว
ปิดจ็อบแล้วทั้งหมดผู้ต้องหาทั้งหมดในเครือข่ายเนี่ย25 คน แล้วก็ทรัพย์สินยึดได้525 ล้านขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตรายงานคดีล่าเครือข่ายพอตเคข้ามชาตินะครับ เริ่มต้นจาก คดีนี้คือเราได้ให้สายลับนะครับซึ่งสาร บุหรี่ไฟฟ้าเรียกว่า etomidate เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทที่สอง etomidate ครับผมเพิ่งประกาศให้เป็น ของผิดกฎหมายใช่ครับผมเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยสายลับติดต่อผ่าน เฟซบุ๊กเคพอร์ตไทยแลนด์เสร็จแล้วเนี่ย ผู้ที่จำหน่ายชื่อนายเหล่าหวังส่งสินค้าโดยผ่านพัสดุออนไลน์เสร็จแล้วเราก็สามารถจับกุม คนที่มารับเงินนะครับคือนายหลิวยี่เซิงได้ที่คอนโดที่พัทยาจากการสืบสวนขยายผลทราบว่านายเหล่าหวังเนี่ยพักที่คอนโดมิเนียมแถวห้วยขวางก็ได้ดำเนินการตรวจค้นจับกุมก็พบเป็นโรงงานผลิตอย่างนี้เขาเรียกว่า kitchen lab นะครับคือเป็นสามารถผลิตในครัวในคอนโดได้ครับจากนั้นหลังจากการจับกุมนายเหล่าหวังก็สืบสวนขยายผลทราบว่ามีคอนโดที่เก็บสาร etomidate ที่นนทบุรีก็เลยได้ไปจับกุมสองสามีภรรยานะครับนายหัวและ นางเวียงจิน
พร้อมอิโทมิเดตอีก500 กรัมครับผม ซึ่งจากการสืบสวนขยายผลเนี่ยทราบว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติเนื่องจากว่ามีการส่ง ยาเสพติดดังกล่าวเนี่ยไปขายที่ต่างประเทศ แล้วก็ผู้ต้องหาที่2 กับ 3 4เนี่ยมีการเดินทางเข้าออกประเทศไทยเพิ่งกลับจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็มีเงินสกุลเงินตราหลายประเทศหลายครับผมที่ได้ตรวจยึดไว้
อันนี้ผสมใส่บุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ดูของกลางคดียาเสพติดนะครับผมขออนุญาต
ลูกพี่ไปสาธิตเลย ครับผม สาธิตโชว์เลย
เป็น ยาออกฤทธิ์ ครับถ้า เป็นเมทแอมเฟตามีนนะครับก็จะปรากฏจากสีใสเป็นน้ำตาลแล้วก็สีส้มนะครับน้ำตาลโดยเร็วครับครับผมครับ
ยาเสพติด
ครับเมทแอมเฟตามีนน้อยกว่าครับ แต่คู่ก็จะออกเป็นสีส้มน้ำตาลแบบนี้ครับ ครับ
โอเคนะครับ ครับผม
ครับผมสำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับท่านใดมีข้อซักถามเชิญถามได้เวลานี้ครับเชิญครับ
ใกล้ช่วงเทศกาลวันหยุดยาวไม่ทราบว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการเตรียมการยังไงบ้างเพื่อป้องกันการลักลอบขนยาเสพติดหรือของ
ครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือ ในส่วนของเครือข่ายก็ไม่ได้บอกอะไรเป็นการแจ้งว่าเขาทำปกติแล้วนะทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเขามีหน้าที่เฉพาะในเรื่องการสำรวจเครือข่ายการเช็คลิสต์การเฝ้าระวัง ในส่วนนี้ก็เป็นหน้าที่ของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดอยู่แล้วประเด็นที่สองนะครับ จุดที่อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนอยู่นะครับโอเคเราก็ต้องปล่อยให้รถผ่านถ้ามีการข่าวก็คงต้องประสานกันในส่วนของเรื่องการ ตรวจค้น หรือการค้นในที่สาธารณะค้นยานพาหนะก็ต้องอย่างนี้ครับบางเคส ที่เขามีความสงสัยว่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายก็คงต้องเรียกเห็นและตรวจค้นบ้างเพราะสกัดจับตรวจพวกนี้นะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็คำนึงถึงการลื่นไหลของการจราจรด้วยประเด็นที่หนึ่งนะครับก็จะใช้ของงานป้องกันปราบปรามในด่านสกัดจับในทางร่วมทางแยกทางย่อย นะครับซึ่งจะป้องกันไม่ให้ยาเสพติดเข้ามาในช่วงเวลาในเทศกาลปีใหม่นะครับคงมีจุดตรวจจุดสกัดเยอะหน่อยแต่เราจุดตรวจจุดสกัดที่ตั้งเนี่ยเราคงทำหน้าที่หลายๆหน้าที่รวมกันหน้าที่ที่หนึ่งคืออำนวยความสะดวกให้ประชาชนถึงบ้านโดยปลอดภัยหน้าที่ที่สองคือรักษาความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนหน้าที่ที่สามก็การสกัดกั้นเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย นะครับก็คงจะใช้หลักตรงนี้ครับ อีกหน้าที่หนึ่งคือชะลอความเร็วของรถไม่ให้ขับเร็วเกินควรแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ขอบคุณมากครับ นะมีประเด็นไหมครับ ที่ได้ข่าวว่าท่านรองผู้บัญชาการที่จะแข่งซีเกมรอบนี้เป็นจักรยาน ยังไม่รู้ เพราะว่าเด็กผู้บูนี่ติดจอแบนหมดเลยที่7 คนเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เรียนเรื่องอบรมเนี่ย
ท่านได้ไหม
อบรมไหมเรียนไหม
นะ ได้ครบหมดเลยนะ บอกพี่ตอบ
เราอ่าน
อันนี้ทั้งหมดเนี่ยมาจากของมาจากที่เชียงของเชียงรายแล้วเดินทางมาตรงที่บริเวณจังหวัดสระบุรีนะครับของทั้งหมด8 ล้านขนมามีรถ2 คันนะฮะรถก็รถนำคันหนึ่งผู้หา2 คนแล้วก็ รถขนเนี่ย3 คนก็เป็นพวกเชียงรายพวกเวียงแก่นพวกเชียงของประชาชาวมงทั้งหมดแล้วก็
ก็คงอาศัยโอกาสนี้นะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เติมงานด้วย
ได้มา8 ล้านแล้วก็ขับมาเนี่ยแล้วมาเข้าเนี่ยมีทางหลวงมาช่วยก็มีแล้วมีภาค 5รถภาคต่างๆมาช่วยเรา
จุดจับยิงจับตรงไหน
พอเสร็จ ที่นครสวรรค์ไพศาลีอ่ะ
บอยยี่สิบเบอร์
ใช่
ผู้กำกับที่จะเกษียณ
เพราะ
ปีหนึ่ง
ใช่ครับมีผู้กำกับลงมาอันนี้พอตอนวิ่งไปปุ๊บพอเขารู้ตัว เขาโยนยาเป็นถุงกระสอบเลยนะครับลงจากรถถ้ามีถังน้ำมันถุงยางโยนมาแล้วก็เก็บแล้วก็ไล่ตามส่วนหนึ่งเก็บของส่วนหนึ่ง ทั้งหมดเลยก็เก็บมีชาวบ้านบางทีไม่รู้เลยก็ดึงเอาไปกระสอบที่เอาเข้าไปบ้านก็ต้องไปเอามา ทั้งหมด8นาที สอบสวนแล้วได้ผลมา8 ล้านได้มาตอนนี้7.6 ล้าน
รายละเอียดเดี๋ยวพี่ไปว่ากันต่อ
ได้มา ได้ครับ
เคสนี้เพราะว่ามันสดสด
สดเลย
สดเลย
ครับ